สวัสดีครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับคลิปที่ 13 นะครับ คลิปนี้ผมจะมาอธิบายในเรื่องของการ เซต ชื่อนะครับหรือ set name ของตัว slab นะครับปกติแล้วเวลาเราสร้าง slab นะครับเวลาสร้าง slab สมมติเป็น slab on beam อันนี้พูดถึงทุก slab เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว precast ตัว flat slab หรือว่าตัว slab on beam จะใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับก็คือเวลาเราสร้างตัว slab เนี่ยอันนี้ผมคลิกในกรณีผมคลิก slab on beam นะครับ มันจะมี property ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็คือ หัวข้อ general นะครับ แล้ว slab อันนี้จะเป็นการตั้งชื่อนะครับว่าเราต้องการให้ slab เนี่ย ใช้ชื่อเดิมก็คือ add to existing นะครับ หรือว่า new slab ก็คือเป็นชื่อใหม่นะครับ ทีนี้ ในตอนแรกที่เรายังไม่มี slab อะไรเลยเนี่ย เราตั้งชื่อไหนก็คือมีค่าเท่ากันนะครับ อันนี้ผมลองเลือกเป็น new slab ทีนี้พอเราสร้าง slab ปุ๊บนะครับ ผมครอบไป แล้วผมลบตรงกลางใน core lift ออกนะครับ เราจะเห็นว่าเวลาเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย เห็นไหมครับ เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย มันจะมี นะครับ มันจะมีในหัวข้อ select entity เนี่ย ตรงบรรทัดแรกมันจะมีหัวข้อ slab on beam แล้วก็วงเล็บ S2 เห็นไหมครับ อันแรกเลยวงเล็บ S2 S2 เนี่ยคือชื่อของมันนะครับ คือชื่อของ slab เราลองคลิก ผืนใดผืนหนึ่งเข้าไปก็ได้ เราจะเห็นตรงนี้เห็นไหมครับ slab ตรงนี้เป็น slab S2 นะครับ slab S2 slab S2 เนี่ยมีความหนาอยู่ที่ 150 มิลหรือว่า 15 เซนนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราเปลี่ยนความหนานะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนความหนาสมมุติผมเปลี่ยนความหนาตรงนี้ พื้นอันนี้นะครับ สมมุติผมเปลี่ยนเป็น 200 ปึ๊บ สังเกตว่าพื้นแผ่นอื่นนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น 200 ตามด้วย เห็นไหมครับ เป็น 200 หมดเลย เนี่ย เป็น 200 หมดเลย นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันชื่อ S2 นะครับ มันชื่อ S2 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราต้องการจะเปลี่ยนความหนาเฉพาะแผ่น นั้นๆนะครับ เฉพาะแผ่นนั้นๆ เราก็คลิกแผ่นพื้นที่เราต้องการนะครับ อย่างตรงนี้เป็น S2 อยู่ เรามาเปลี่ยนชื่อตรงนี้เลยครับ ตรง slab ตรงนี้ ให้กลายเป็น S ใหม่ก็คือ new slab ปึ๊บ มันจะ assign ชื่อใหม่เป็น S3 นะครับ เห็นไหมครับ เป็น S3 ทีนี้สมมุติผมเปลี่ยนอันนี้กลับเป็น 150 นะครับ เปลี่ยนผืน S2 กลับเป็น 150 ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ยังคงเป็น 200 อยู่นะครับ อันนี้ 150 S2 อันนี้ S3 เป็น 200 นะครับ ไอตัวชื่อของ slab เนี่ยก็จะไปมีผลกับเรื่องการใส่ load ด้วยนะครับ ในแท็บ load ตัวนี้มันจะมีหัวข้อหนึ่ง สมมุติผมเลือกเคสเป็น dead จะมีหัวข้อหนึ่งที่เขียนว่า slab load ตัวนี้นะครับ ผมคลิกให้ดู ถ้าผมใช้ตัว slab load นะครับ slab load สมมุติผมเซตอันแรกเป็น100ผมให้พื้น S2 เนี่ยใส่ที่นะ100กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ผมคลิกปุ๊บ เห็นไหมครับ พื้นที่เป็น S2 ทั้งหมดมันจะถูก assign ที่100กิโลกรัมต่อตารางเมตร ยกเว้น S3 นะครับ แต่ถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น 200อ่ะสมมติ 150 แล้วกัน แล้วผมคลิกที่นี้ S3 เห็นไหมครับ คือชื่อของ slab เนี่ย นอกจากจะมีผลในเรื่องของ property แล้ว ยังมีผลในเรื่องของการใส่ load ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะแยกโซนหรือว่าแยก type ของ slab เนี่ย เราต้องมาเปลี่ยนชื่อมันก่อนนะครับ ก็คือคลิกที่ slab แล้วก็มาเปลี่ยนที่ slab general ตรงนี้นะครับ มันสามารถแยกเป็นกลุ่มๆได้นะครับ มีผลทั้งในเรื่องของ property แล้วก็เรื่องของการใส่ load นะครับนี่ผมกลับมาที่ view 2D สมมุติว่าถ้าเกิดผมจะสร้าง slab ใหม่นะครับผมสมมุติผมลบอันนี้ทิ้งไป ผมจะสร้าง slab ใหม่ตรงบริเวณนี้นะครับผมคลิกที่โมเดลแล้วก็ slab on beam ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะสร้าง slab ชื่อไหน S2 หรือ S3 หรือว่าสร้างเป็น new slab ก็คือเป็นชื่อใหม่อ่ะผมสร้างเป็น new slab เราคลิกตรงนี้ปุ๊บ มันถูก assign เป็น S4 ทันที ก็คือเป็น new type นะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็น S2 ก็ได้ แบบนี้นะครับ แล้วสังเกตว่า เดี๋ยวนะ ผม undo กลับไปก่อน อันนี้เป็น S4 อยู่นะ แล้วผมมาดู load นะครับ สังเกตว่า S4 เนี่ย มันก็ยังไม่ถูก assign load เพราะเรายังไม่ได้ใส่ load นะครับ เราใส่แค่ S2 กับ S3 นะครับ แต่สมมติผมเปลี่ยน load ไอเปลี่ยน type ของเปลี่ยนชื่อของ slab กลับไปเป็น S2 นะครับปึ๊บ load จะถูก assign กลับมาทันทีนะครับ อันนี้มีประโยชน์มากในเรื่องของการแบ่งโซนแล้วก็แบ่งกลุ่มของ load นะครับ เห็นไหมครับ load ไอตัว 100 กิโลกรัมต่อตารางเมตรเนี่ยมันก็จะกลับมาที่ S2 ตัวนี้ด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกังวลว่า เอ๊ะ เราใส่ load หรือยัง หรือว่าเรากลัวว่าเราจะใส่ load เบิ้ลไปอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย เราไม่ต้องกลัวเลย ถ้าเราจัดชื่อของ slab ให้ถูกต้องนะครับ โอเค ก็สำหรับเรื่อง slab type slab name นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ